แต่ทำตัวเกเร เมาสุรา เมายา ติดยา หรือทำตัวไม่เหมาะสม ก็สุดท้ายก็ไปมืด บุญที่สร้างมาทั้งหมดก็เสื่อมสลายลงไป แล้วก็สุดท้ายมาสว่าง แต่ก็ไปสว่าง ก็คือเราเกิดมาอยู่ในท่ามกลางสิ่งที่ดีแล้ว ก็ยังหมั่นขยันเพียรในการทำความดี ชีวิตก็เจริญรุ่งเรือง ก็ไปสว่าง ก็เป็นคำสอน อ่า ท่านบอกท่านไปฟังพระเทศน์ ก็เอามาสอนลูกต่อ เพราะฉะนั้นลูกๆทุกคนก็ตั้งใจทำความดี เพื่อที่อยากจะไปสวรรค์ เขาบอกการให้มันก็เหมือนกับเราลองดูว่าเราผลักน้ำออกจากตัวนะครับ ผลักดันน้ำออกจากตัว เขาบอกว่าน้ำข้างๆมันจะเข้าไหลเข้ามาหาเรา เขาบอกว่ายิ่งให้มันยิ่งไหลเข้ามา แต่เราลองเห็นแก่ตัวเลยครับ รวบน้ำเข้ามาหาตัว ท่านก็จะเห็นว่าน้ำมันจะไหลออกไปข้างๆ ท่านไม่มีทาง ยิ่งท่านรวบมาเท่าไหร่ อยากได้มากเท่าไหร่ มันก็ไหลออกหมด มันไม่มีใครที่จะสามารถคว้าเข้ามาแล้วก็เก็บไว้อยู่ที่ตัวได้ มันเหมือนกันนะครับ เรายิ่งให้ เรายิ่งทำความดี สิ่งดีๆต่างๆ ก็จะไหลเข้ามาหาพวกเรา มาหาตัวเรา นี่ก็ขออนุญาตเป็นคำสอนของคุณพ่อ ซึ่งพยายามถ่ายทอดแล้วก็สอนมานะครับ วันนี้ก็เลยตั้งใจที่จะมาร่วมทำความดีกับทุกๆท่านนะครับ ผมก็ถือโอกาสตรงนี้ขอบคุณอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ แล้วก็หวังว่าสิ่งต่างๆที่ท่านตั้งใจก็จะได้ประสบความสำเร็จสำหรับของตัวเลขที่ผมได้รวบรวมมานะครับ ก็ยอดอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็ยังไม่รู้ว่าที่นี่อาจจะมีสมทบและยอดสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ก็เดี๋ยวท่านประธานก็คงได้รวบรวมนะครับ แล้วก็ได้ร่วมกันถวายในวันนี้ครับ ท้ายที่สุดก็ขออำนวยพรนะครับ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คุณพระศรีรัตนตรัยช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านทุกคนนะครับ ประสบแต่ความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีจิตใจที่งดงาม อย่าเจ็บอย่าจน มีความเจริญยิ่งขึ้นไป ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
ครับก็